ตามใจแม่เจ้าเถิดลาง ผู้เลี้ยงเฮามาคู่บนพระน้องไง โอ้ยคนที่เพิ่นคาดไว้เป็นเขยนั้นมาเป็นชาย ความที่อ้ายหักน้องก็หูอยู่ น้อเต็มใจแต่มันหมดความหมายพ่อแม่นางมันสั่งอาย มาเสียใจได้ลาง พ่อไอเป็นชาวนาคนหากินนอกเศร้าคำ บ่มีแนวอวดโอเทียมทันทานผู้มีโอ้ยน้องสาวเอ๋ย